สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีนักสะสมเหรียญทุกๆท่านนะครับ แล้วก็สวัสดีเพื่อนๆที่ชอบชมเหรียญทุกๆท่านนะครับ วันนี้มีโอกาสนำเหรียญ1บาทอีกครับนำเหรียญ1บาทรัชกาลที่9มา ให้ชมกันอีกครับ ให้ชมกันมารีวิวให้ชมกันนะครับ เป็นเหรียญ เกี่ยวกับพศอะไรแล้วก็จำนวนการผลิต เท่าไหร่นะครับ ก็มารับชมกันนะครับ มารับชมมารับความรู้ด้วยกันพร้อม ๆ กันนะครับสำหรับมือใหม่ๆนะครับ แล้วก็สำหรับบางท่านที่ชอบชมนะครับ แล้วก็อยากจะศึกษาไว้ก็ได้นะครับ สำหรับเหรียญ1บาทรัชกาลที่9นะครับ อันนี้เป็นเหรียญ1บาทรัชกาลที่9นะครับ ก็ ขอบเหรียญก็เป็นขอบ ฟันเฟืองนะครับ น้ำหนักก็อยู่ที่ 3.4 กรัมนะครับ แล้วก็เส้นผ่าศูนย์กลางก็อยู่ที่ 20 มิลนะครับ 20 มิลนะครับ เป็นเหรียญบาทรัชกาลที่9นะครับ ด้านหลังก็เป็น วัด พระแก้วนะครับ วัดพระแก้วนะครับ วัดพระศรีรัตนศาสดารามนะครับสำหรับเหรียญนี้นะครับ เหรียญนี้เป็นเหรียญปีพศ 2545 นะครับ เป็นเหรียญปีพศ 2545เป็นเหรียญที่ติด อันดับ 10 อันดับเหรียญผลิตน้อยหายากอยู่ในอันดับที่7นะครับ อยู่ในอันดับที่7นะครับคลิปที่แล้วเคยทำไปแล้วนะอันดับ10อันดับ9อันดับ8นะครับ อันนี้อยู่ในอันดับที่7นะครับ อันดับที่7นะครับ อันดับที่7คือปีพศ 2545 นะครับ ปีพศ 2545 นะครับ อันดับที่8ก็ ทำไปแล้วนะ9 9ทำไปแล้ว10ทำไปแล้วนะอันนี้อันดับที่7นะครับ ปีพศ 2545 นะครับจำนวนการผลิตก็ยังไม่น้อยนะครับ ยังไม่น้อยครับ ก็ยังเยอะอยู่ครับ เป็นหลักร้อยล้านเหรียญเหมือนกันนะครับ อยู่ที่266 ล้านนะครับ 25,000 เหรียญนะครับ266 ล้านกับ 25,000 เหรียญนะครับสำหรับเหรียญ1บาทรัชกาลที่9เหรียญ ปีพศ 2545 นะครับ เป็นเหรียญ1บาทปีพศ 2545 อันดับที่9อันดับที่7นะครับอันดับที่7นะครับรัชกาลที่9อันดับที่7นะครับเหรียญใหม่ๆไม่ผ่านการใช้งานนะครับ เหรียญใหม่ๆไม่ผ่านการใช้งานในคู่มือนักสะสมก็ ประเมินราคาไว้ ประมาณ30 บาทต่อ1เหรียญนะครับ เป็นเหรียญใหม่นะครับเน้นนะครับเหรียญใหม่ครับเหรียญใหม่คือเหรียญที่ไม่ผ่านการใช้งานนะครับไม่ใช่ใหม่จากการเก็บเช็ดล้างหรือทำความสะอาดนะครับ ต้องเหรียญใหม่ที่ไม่ผ่านการใช้งานเลยนะครับ ไม่ผ่านเลยครับเป็นเหรียญใหม่ที่ออกมาจากกองกษาปณ์อยู่ในหลอด หรือว่าอยู่ในตลับอย่างดีนะครับ ปีพศ 2545 นะครับอันดับที่ 7 นะครับ266 ล้าน 25,000 เหรียญนะครับจำนวนการผลิตนะครับ เหรียญใหม่ๆนะครับถ้าเหรียญผ่านการใช้งานแล้วก็อยู่ราคา หลัก 10 ต้นๆนะครับไม่ถึง 10 ดีนะครับ6 บาท 7 บาท 8 บาทบางเหรียญนะครับก็อยู่ที่สภาพเหรียญนะครับว่า มีความคมชัดหรือว่าขอบเหรียญมีการถลอกหรือว่ามีรอยบุบรอยบี้หรือว่ามี การกระทบกระทั่งกระแทกมันขนาดไหนนะครับราคาก็จะแตกต่างกันไปนะครับถ้าอย่าง เหรียญผ่านการใช้งานเนี่ยราคาจะต่ำมากนะครับราคาจะต่ำมากครับประเมินราคาไว้ต่ำมากนะครับ แต่เหรียญไม่ผ่านการใช้งานนะครับตีราคาไว้ให้กลางๆเลยคือ30 บาทนะครับ30 บาทต่อ1เหรียญนะครับ สำหรับนักสะสมเพื่อนๆท่านใดที่ อยากจะสะสม เหรียญ1 บาทรัชกาลที่9นะครับแนะนำให้สะสมให้ครบตั้งแต่ปี29ยันปี60เลยนะครับจะดีมากนะครับอนาคตเราจะไม่เห็นเหรียญพวกนี้แล้วนะครับเขาจะเก็บกลับหมดนะครับ ส่วนตัวแล้วก็เก็บมาเยอะเหมือนกันนะพอประมาณนะครับเยอะพอประมาณเหมือนกันนะครับ เอามาศึกษาหาความรู้ด้วยกันนะครับแล้วก็มาดูว่าจำนวนการผลิตเท่าไหร่นะครับเป็นเหรียญติดอันดับไหมนะครับยังไม่ได้ประกาศรับซื้อประการใดนะครับถ้าประกาศรับซื้อจะบอกนะครับว่าอันไหนรับซื้อถ้าไม่บอกอันไหน ก็รู้กันนะครับคือยังไม่รับซื้อนะครับแต่จะเน้นไว้ทุกคลิปนะครับเพื่อให้เพื่อนๆบางท่านไม่เข้าใจก็มีครับมีครับจะขาย ยังไม่รับซื้อนะครับนี้ครับถ้ามีเป็นร้อยๆเหรียญนะครับเดี๋ยวผมหาที่ขายให้นะครับถามมานะครับ แต่ต้องเป็นเหรียญใหม่นะครับเหรียญใหม่นะครับเหรียญไม่ผ่านการใช้งานนะครับเหรียญผ่านการใช้งานและราคามันตกมากนะครับไม่คุ้มกับค่าส่งนะครับค่าส่งกินหมดนะครับ ฝากไว้นะครับสำหรับปีพศ 2545 นะครับ266 ล้าน 25,000 เหรียญนะครับ เป็นเหรียญที่ติดอันดับ7นะครับ ขอบคุณมากนะครับสำหรับการติดตามรับชมนะครับพบกันใหม่คลิปหน้านะครับคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ